เผ็ดสักหน่อยเนาะ
เผ็ดหนูชอบเผ็ดหนูไม่ชอบหวาน
หนูชอบเผ็ดใช่ไหม
อย่าเผ็ดมากเด้อเดี๋ยวแสบท้องเผ็ดพอดี
เพิ่ม อ่ะอ่ะอ่ะแค่นี้แหละตะไคร้มันก็เผ็ดอยู่แล้ว
เช้าเลยไม่กินข้าวเลย อืม
ว่าจะทอดมันปลาแต่ยังไม่ได้ทอดพอดีได้ปลาตองมาเมื่อวานหลานไปทำ
อืมน่าเผ็ด ยายแกก็กลัวว่าแม่ค้ามาจะน้อง
อืม นี่พิเศษให้เยอะๆไปเลยเนี่ยกินกินไม่หมดก็ใส่ตู้ไว้
มันไม่เสียใช่ไหมคะ
มาใกล้ๆค่ะ
ไม่เสีย ได้เป็น
จากบุรีจากบุรีรัมย์เนี่ยมาซื้อ
ได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
มาซื้อเมี่ยง
ถ้าเข้าตู้เย็นไว้
วันนี้ไอ้มาธุระที่บ้านก็สุพรรณเลยเลยมาอยากกินตำเมี่ยง
ไม่เสียไม่เสียรสชาติ จ้ะ
อืมตำป๊อกๆยายตำป๊อก
อืมตำโป๊กโป๊ก
เอาพวกปะค่ะ แต่ก็รอค่ะว่าเจ้าไหนจำไม่ได้
ๆอันนั้นอะไรยำกุ้งค่ะ
อันนี้ปูม้ากุ้งสดค่ะเดี๋ยวมัน
ลองไปหลายๆตำนะ หลายยำทั้งตำทั้งยำ
น่ากินมากเลยแม่ จะเผ็ดแซ่บ
เอาเอาที่ขวดเอาไหนที่ขวดมา
คนเลย ทำไมเครื่องยางเยอะจัง
เอาถ้าไม่ถ้าไม่เยอะก็ไม่อร่อย ถ้าไม่ถึงเครื่องมันก็ไม่อร่อย
เว้ยใส่กระท้อน เดียว
อร่อยนะเดี๋ยวจะให้ชิมก่อน ถ้าตำเสร็จแล้วให้ชิม
อืม มันมีน้ำปลาร้าอยู่ในตู้เย็นอ่ะเอาขนมจีนไปแล้วก็ เอามาตำเลยตำป๊อกๆ อืมคือกล้วยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นกล้วยหักมุกค่ะ
ยาหนิงใส่มะเขือเหลืองให้ด้วย
ไอ้มะเขือให้มะเขือกรอบไปแล้ว
อืม
ไม่หอมจังเลย กลัวไม่เปรี้ยวก็เลย
อืม อืมเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
อ่ะชิมไหม
ยายชิมให้หน่อย
เอาช้อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาช้อน
โอ้ โห
น้ำลายแตก รสชาติคุณยายตำน่าจะขาวมาก
เออ
หวาน ใส่ได้
ไม่หวานมากอ่ะ
นี่ชิมหน่อยสิ แข่งขันมา
ไม่ได้ถึงรสชาติ นะ
ยายกินอะไรยังกินอย่างนั้นแหละ
ขาดอะไรไหม
ก็ได้แล้วนะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอาถ้าได้แล้วไม่ต้องเอาแม่เพราะว่ายังกิน
<laughs> อ่าโอเคค่ะ
เหมือนมัน
ฝีมือแม่